ตัวสั้นตัวกลาง
จอจานนะลูก
ตัวไม่ใช่ตัวกลางตัวกลาง
จอจัว
เย่
แล้วก็
นิ้วโป้งโทโทสัน
หนึ่งจอจอฉัน
เย่
Yeah then
จับมือพา
จับมือผา
อย่าให้ยืนขึ้น
อย่าให้ยืนขึ้น
ไม่รู้จักเรื่องอะไร
อะไรฟังไม่ออกเลย
แบบนี้ แบบนี้วันนี้อันเล็กอันใหญ่อันนี้เท่ากันอันเล็กอันใหญ่พ่อมาแม่มาลูก
แองเจิลร้องเพลงประเทศไทยได้ไหม
เรือมันเนื้อหาไทย เป็นในชาติ รักสนุกเทไทยเรือมันเนื้อหาไทย เป็นในชาติรักสนุก ร้องเพลงไม่เป็น